สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่จะพาไปดูของสุดว้าวและอาหารจานเด็ด ที่ทุกคนห้ามพลาด พิเศษสุดๆ วันนี้คุณโบธนากร รับอาสามาแทนคุณนิวที่ติดภารกิจสำคัญ ส่วนวันนี้จะไปติดโบที่ไหนกันบ้าง ตามคุณเชียร์กับคุณโบไปชมกันเลยครับ กับช่วง หยิบชิ้นโบแดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
ไฮโซโบเยอะ เย้
นี่ไง ติดโบตั้งแต่พิธีกรพี่โบสวัสดีคะ
สวัสดีพี่เชียร์สวัสดี่คุณผู้ชมด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้พี่โบมาร่วมที่จะแบบว่าตื่นเต้นไปกับเรา
ใช่ผมตื่นเต้นก่อนที่จะมาวันนี้แล้วตื่นเต้นกับผู้ร่วมรายการของคุณที่เขาได้มอบแหวนเพชรให้กับภรรยาของเขา
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เม็ดใหญ่เท่าบ้าน
นี่ไง
ผมอะทึ่งมากคุณนิ้ว
คุณตั้งแต่ดิฉันทักเขาเรื่องแหวนนะ
เป็นไงฮะ
เขาก็เลยไม่ให้คิวมาเลยค่ะ เพราะเขากลัวดิฉันไปบ้านเขา
เพราะว่าหลังจากวันนี้เนี่ยรู้สึกทางรายการขอคิวผมให้อีกหลายคิวเลยฮะ
ค่ะ เอาแล้วค่ะพี่
ครับน่าจะเป็นเพราะคุณนิวช่วงนี้น่าจะอยู่กับภรรยาเขาอยู่แต่พี่เข้าใจผมเข้าใจ
อ๋อโอเค อาจจะไปฮันนีมูน เข้าใจนะ
ให้เที่ยวได้เต็มที่เลยช่วงนี้
พี่ผ่านจุดนั้นมาก่อน
พี่ผ่านจุดนี้มาแล้วช่วงนี้เนี่ยความสุขที่สุดหลังจากนี้สักสี่ห้าเดือนชีวิตจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเออเออ
ค่ะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ
ครับ
คือเราเนี่ยมีของที่สุดว้าวแน่นอนแต่เรื่องของกินเชต้องฝากพี่โบด้วย
แน่นอน ไม่มีปัญหาวันนี้มีอะไรเด็ดๆพร้อมที่จะมาติดโบพร้อมนำมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพียบเลย
นี่ ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
ภารกิจมาเลยดีกว่าค่ะนี่แน่
ไหน อุ้ย
ต้องขอบคุณภารกิจจากบูสโคปแซ็กนะคะ
ครับผม
มาตามหาสุดยอดโรงรถของดาราหนุ่มสุดหล่อ
อืม
โหถ้าบอกของศิลปินสุดหล่อนี่จะนึกถึงคุณโบโอโซน
แหมก็ไม่น่าพูดขนาดนี้แต่ที่มาที่บ้านผมเนี่ยไม่มีอะไรให้โชว์จริง
คุณ
ครับ
คุณจะไม่สะอึกกับคำว่า
<laughs> อ่ะก็
ถ้าใครรู้จักโอโซน
ครับ
คุณเริ่มเป็นผู้ใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ดีแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เดียวคุณต้องมีครอบครัวและอาจจะมีบุตรแล้วด้วยนะครับเพราะตอนนี้แฟนคลับของผมจากห้าคนตอนนี้หายไปหมดน่าจะดูลูกอยู่ตอนนี้
เอาดูลูก
ใช่แต่ว่าก็เป็น
นี่ไง
ไม่อยากพูดถึงมันแล้วดีกว่าพูดแล้วก็เขินเหมือนกัน
เขินๆนะ
แต่ไม่ใช่ศิลปินอันนี้เขาเป็นนักแสดงใช่ไหม
ดาราหนุ่มสุดหล่อใช่ต้องเป็นนักแสดง
เป็นดาราหนุ่มสุดฮอต เออ
แต่เขาจะเป็นใครกันล่ะ
นั่นน่ะสิที่จะมีโรงรถเก๋ๆแบบนี้พี่เชียร์
จะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะยืนอยู่หลังรถตรงนี้
บ้า เราเราตะโกนเรียกเขาจะออกมาเลยเหรอ
นั่น มันจะให้คิวกันได้อย่างนั้นเลยเหรอ
มันจะเป็นมันจะมันจะเซ็ตเกินไปเอ้ย
สวัสดีครับ
อะไรกันนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
ผมก็ว่า
โอ้โห
ไปเลยไหมไปไหม
ใครตะโกนอยู่หน้าบ้านสวัสดี
ไม่ได้เตรียมอะไรมาสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับสวัสดี
ผม
สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ตอนแรกอยากจะคุยตรงนี้นะแต่รบกวนพี่กิกเดิน
พี่ ครับ
ได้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 ครับได้ครับผม
มาตรงนี้ค่ะ
พี่กิกมาล้อมๆดีกว่า
พี่กิกเขาบอกว่าให้ตามหาสุดยอดโรงรถของดาราหนุ่มสุดหล่อ
ครับ
ครับ
ก็คือของพี่กิกดนัยนี่เอง
อืม ครับผม
พี่แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้รถพี่แต่ละคันนี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่
<laughs> ก็เป็นของสะสมครับ
นะ
ครับ
ของรักของหวง
ค่ะ
แล้ว
ของรักของห่วงเลยนะ
ครับ
คือต้องบอกนะถ้าคนชอบรถเนี่ยมาดูพวกนี้นี่คือเป็นรถคลาสสิกหมดเลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่เชียร์และเป็นรถที่หายาก
มา
และสภาพเนี่ยคือภรรยาเพิ่งซื้อรถไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังใหม่ไม่เท่ารถพี่กิกตอนนี้เลย
นี่ไง
คือสภาพดีทุกคัน
เอาล่ะถามจุดเริ่มต้นเลยแล้ว
ครับ
ครับ
กันพี่กิกคะในการสะสมรถใช้คำว่าเป็นรถคลาสสิกเลยได้ไหม
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นประมาณ
พี่กิกโทษนะฮะ เพื่อนบ้านพี่กิกคนไหนเผาใบไม้ฮะตอนนี้ทำไมควันมันเริ่มมาบ้านพี่กิก
<laughs>
เชียร์เริ่มแสบ
พี่
ฮะ
ตาไหม
แต่
<laughs>
อ่ะ
ไม่รู้เผาอะไรตาเริ่มหวาน
อ่ะ ตาเริ่มเบลอ
นั่นแหละสิเริ่มแสบตาแล้วเนี่ย
อ่ะยังไงเรื่องของสะสม
ครับ
จุดเริ่มต้น
ครับพี่กิต
ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบมองรถ เก่าๆคลาส
ค่ะ
อืม
สิกเวลาแบบไปไหนกับคุณพ่อเนี่ยจะ
อืม
สะดุดตาแบบพวกรถเต่า
อ
อื
รถเก่าๆอะไรเงี้ย
ื ม
ม
ยุคคนละยุคเนี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูมาตั้งแต่เด็กแต่ด้วยความที่เราอ่ะยังไม่มีกำลังซื้อยังไม่มีเงินเก็บเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ก็ดูแอบแอบมองมาจนวันหนึ่งเนี่ยเรามีงานทำแล้วเราก็เก็บเงินได้ก็เลยซื้อมาครอบครองสักคันหนึ่ง
ค่ะ นี่
ครับ
ค่ะ
แค่คันหนึ่งแล้วมันก็เรียกพวกมา
ครับ
อ่าพาเพื่อนมา
พาเพื่อนมาเต็มเลย
ค่ะ
<laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นอย่า
นี่
ครับ
เริ่มนี่คือคำเตือนว่าอย่าเริ่มถ้าเริ่มแล้วมันไม่จบ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> นี่แต่จุดเริ่มต้นของเขาในวันนั้นทำให้เราต้องมาดูในวันนี้
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิครับ
ครับ
นะคะเห็นบอกว่าคันแรกเนี่ย ทุ่มหมดบัญชีเลย
ใช่ตอนนั้น
แต่อย่าเพิ่งบอกนะว่าคันไหนนะพี่แต่คิดดูแล้วกันว่าทุ่มหมดบัญชีเนี่ย
อ่าฮะ คือตอนนั้นน่ะก็แอบแอบวัดใจเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงินเก็บนะเราเก็บมาแบบโหแบบ เก็บมาได้
อ่า
กว่าจะได้ก้อนเนี้ย
เป็นก้อนหนึ่งใช่แล้ว
นะ
เอาไปซื้อรถหมดเลยอะ
ดูสิเห็นไหม
คือถอนแบบแทบจะเหลือศูนย์บาท
<laughs> ใจถึงมากอย่าง
ต้องรัก
อืม
เงี้ยผมชอบ
ขนาดไหนนะคะ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวหยิบชิ้นโบแดงจะมาพาไปดูแล้วเดี๋ยวจะติดโบให้กับรถคันที่ว้าวสุดๆไปเลย
เวลามีรถสวยๆแบบนี้โรงรถก็เป็นเรื่องสำคัญนะเชียร์
ใช่ไหมพี่
ครับ
ต้องมีโรงรถดีๆที่เหมาะกับรถแบบนี้
ค่ะ
แล้วอย่างโรงรถของพี่กิกเนี่ยมันมีปัญหาบ้างไหมเพราะช่วงนี้หน้าฝนแล้วด้วย
โอ้จริง
โหตอนเนี้ยตอนเนี้ยปัญหาใหญ่เลยแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ก็แบบหนักใจมากก็คือเรื่องปัญหาเรื่องฝน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วบ้านผมเนี่ยเรโนเวทไง มันก็ทำมาประมาณแบบ
อ๋อ
สิบปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ไอ้พวกยานงยาแนวเนี่ยมันเริ่มหมดสภาพแล้ว
อืม
มันก็มีน้ำรั่วบ้าง
ครับ
อุ้ย
แล้วพอมันรั่วเนี่ยมันโดนรถเราไง
โอ้โห
อุ้ยสุดรักเลยนะ
โอ้โหใช่
ไม่ได้เลยนะ
อุ้ยต้องทำยังไงอ่ะต้องทำยังไงดี
เป็นอะไรที่แบบว่า
ถ้าน้ำมันหยดใส่หัวเราทุกวันเรายังโอเคนะหยดใส่รถนี่มันไม่ได้นะ
ใช่ ถูก
หยดใส่หินหินมันยังกร่อนพี่มันน่ากลัวเหลือเกินทำยังไงดี
ไม่น่าเชื่อแบบนี้หายห่วงเลยครับเพราะผมมีสิ่งดีๆมานั้นขออนุญาตพี่กิต
โอ้โห
ครับ
นิดนึงนะ
เอาเลย
ผมครับ
ไม่ได้ทำงานมาสักพักนะ
ค่ะพี่ ได้พี่
ต้องให้รถเขาผ่านก่อนไหมแล้ว
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้รถผ่าน
เราค่อย
แล้วรถมา
ก่อนให้รถผ่านก่อน
อ่ะให้รถผ่านก่อนนะรอแป๊บนึงคุณผู้ชมรอแป๊บนึง นะครับ แบบนี้หายห่วงเลยครับเพราะว่าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับพี่
ค่ะ
โอ้โห
กิตครับรับรองว่าทั้งกันร้อนกันฝนทนทานสุดๆได้แบบเต็มที่นะฮะนี่เลยครับหลังคา metal sheet BlueScope Zacs ครับผมเป็น
โอ้โห
metal sheet ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ทนทานสีสวยสดรับประกันไม่ผุกร่อน สิบสอง ปีไปเลยและสีเนี่ยไม่ซีดจาง
โอ้โห
ห้า ปีเนี่ยสบายๆเลยพี่กิตครับ
ครับ
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
รับรองเลยนะฮะต้องบอกว่าสีที่เขามีให้เลือกเนี่ยมีสีให้เลือกมากมาย
ค่ะ
แถมสีสวยไม่ซีดอีกด้วย
อ่าฮะ
รับรองว่าพี่กิกของเราเนี่ยสามารถดูแลรถได้อย่างสบายจะหน้าร้อนก็ไม่มีเหงื่อแตกจะหน้าฝนก็ไม่มีเปียกฝนแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห BlueScope ใส
เอ
สุดยอด
โอ้โห
ดีเลยครับเพราะว่ากำลังจะเรโนเวทใหม่เหมือนกัน
จริงเหรอคะ
นี่เลย
ใช่ครับ
โอ้ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไป
พี่กิก
ครับผม
เดินดูเลยดีกว่า
ไปเลยครับพี่เชียร์
ได้ครับเชิญครับ
ไปชมรถกันด้วยค่ะทุกคนคะไป
ไปเราไปลุยกันดีกว่า มา
โอ้โหเริ่มแค่คันที่ยืนอยู่ตรงนี้พี่กิกคะคันนี้คือยังไงคะ
คันนี้เป็น
ครับ
ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ ครับจะเป็นเหมือน
ค่ะ
Hot Item ของญี่ปุ่น
ฮะ
ซึ่งตอนนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่ม มาอนุรักษ์รุ่นนี้
ฮะ
ครับผมเพราะ
มันมันฮอตขนาดไหนพี่กิก
คือมันเป็นด้วยด้วยความที่ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะพอสมควร
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ช่วงหนึ่งเขาจะเอามาแต่ง custom
ครับ
ค่ะ
มาหั่นมาแต่งนู่นแต่งนี่
อ่า
ลุค original เนี่ยมันไม่ค่อยมี
ค่ะ
คันนี้เป็น original หมด
อืม
เฮ้ยเดิมๆหมดเลยเหรอคะพี่
ครับผม ใช่ครับ
เหมือนออกจากโรงงานก็แบบเป็นสภาพนี้เลย
เดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือสภาพมันใหม่มันมันกิ๊กมากเลยอ่ะพี่
ใช่
ก็ก็เราเรามีส่วนที่
กิก
restore ด้วย
อ๋
อื
แต่ว่าเรา restore
อ
ม
ของที่เป็น original
ค่ะ
โอ้
จริงๆ
จริงๆอายุ
มันก็เลยดูค่อนข้างแบบทรงมันเหมือนรถเฉยๆหน่อย
ครับแต่สภาพใหม่มาก
อารมณ์แบบ ครับผม
จริงๆ
อายุเขาประมาณกี่ปีครับออกจากโรงงานประมาณี
คันนี้ป หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
โอ้ยยังไม่เกิดกันเลย
ยังไม่เกิด
โอ
อ่ะเจ็ดสี่อ่ะ
้ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ยี่สิบหกสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดปีไปแล้ว
อ่าฮะค่ะมีคนติดต่อมาซื้อยังพี่
ครับ ก็มีเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะแบบไม่ค่อยมาขอซื้อหรอก
ฮะ ครับ
อ่าฮะ
มาจีบ
อ่ามาพูดคุย
อ่ามาจีบบอกว่าเออถ้าเกิดวัน
มาจีบ หมายถึงมามาจีบรถ
ว่า จีบรถวันหนึ่งวันหนึ่ง
อ่าครับผม
อ๋อ
เราดูแลไม่ไหวเงี้ย
ค่ะ
แหมถ้าไปทางจีบภรรยาพี่เมื่อกี้
เราก็
นั่นไง
ได้หนึ่งอ่ะได้เลย
ไม่ไปไงไม่
<laughs> ไม่
อืม
กล้าเท่าไหร่ไม่กล้า
เราก็ไป
ครับผม
เท่าไหร่
จีบเขาเหมือนกันไง
อ๋อ
ไอ้ค่ะ
คือใครมีรถเราก็ไปจีบเขาเหมือนกัน
เออ
ไม่แต่ว่าคนเล่นรถเก่าจะต้องใช้วิธีการจีบนะพี่เชียร์
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้ามีคนเดินมาหาพี่กิกตรงนี้เนี่ยไม่ต้องการเป็นเพื่อนเลยต้องการรถเอาเงินมากองให้เช็คเปล่าตรงนี้พี่กิกจะเขียนเท่าไหร่ถึงจะยอมปล่อยคันนี้ครับ
โอ้คันนี้ยังไม่
หรือยังไงก็ไม่ปล่อย
ยังไม่ยังไม่ปล่อยครับ
ไม่คิดเลยว่าจะปล่อย
ใช่ยังไม่ปล่อยเพราะจริง
อ่าคนที่เขาเคยมาจีบเนี่ยมีมีแง้มมาพี่ว่าเท่าไหร่แบบราคาประมาณ
ๆก็มีประมาณเจ็ดแสนก็มีใช่ครับ
เจ็ดแสน ซีดเลยเหรอพี่
มันแพงนะเฮ้ย
ถือว่าแพงไหมกับมอเตอร์ไซค์คลาสสิกแพง
แพงเจ็ดแสนอะ
ครับ
เหรอ
แพงนะรถปีเจ็ดกว่านะ
แพงครับ
อ่าฮะ
อืม
เชียร์ได้รถที่เชียร์อยากได้หนึ่งคันนะ
เชียร์ให้เจ็ดล้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์
ฮะ
ปล่อยนะ
ให้ไปส่งให้ไปส่งวันไหนดี
พูดอย่างนี้ปล่อยนะ
อ้าวพี่ ความรักที่มี
เนี่ย
อันนี้คันแรกเท่านั้นเองนะคะดูสิว่าความพิเศษยังขนาดนี้นะพี่โบไปคันต่อไปกันเลยดีกว่า
ครับ ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยใช่ ไปให้พี่กิกแนะนำเลยคันไหนต่อ
ครับผม ครับใช่ครับ
คันไหนดีคะ
ดีฮะ
งั้นเอามันมอไซค์ก่อนแล้วกัน
ไปไปไป
มอเตอร์ไซค์ก่อนอุ้ย
ญี่ปุ่นไปแล้วไปยุโรปบ้าง
อ่า
สวยมาก เฮ้ย
อันนี้ต้อง
อันนี้
พี่
บอก
เป็น
พี่กิกคือที่เราเห็นทุกคันเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงเลยใช่ไหมครับ
ใช้งานได้จริงครับผมจะขับบ่อยมาก
เป็นไงเชียร์ชอบป่ะ
คันนี้ขับบ่อยสุด
อุ้ยสวยมากเลยอะ
คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หกเก้า เอส
โอ้โห
หกเก้า เอส
ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด
หนึ่งเก้าหกเจ็ด
เก่ากว่าคันนั้นอีก
ครับผม ใช่ครับ
โหแต่ว่าสภาพคือถ้าไม่บอกนี่ไม่เดาปีไม่ถูกเลยนะพี่คิดว่า
ใช่ใช่
ครับผม
มันใหม่ๆเลยอะ
ฮะ
คันนี้ความพิเศษคืออะไรคะพี่กิกคะ
เงาไปหมด
คันนี้เป็นคันรักเลยแล้วก็ขับบ่อยมาก
ค่ะ
ครับ
ด้วยในยุค หกสิบ เนี่ยเป็นรถที่แรงที่สุด
ค่ะ
โห
ครับผมเสน่ห์มันมีหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ
ของตรงของแต่งเนี่ยสปอตไลท์เนี่ยมันก็สามารถส่องตามทางได้
เฮ้ย
อ๋อเราบิดได้เลย
ส่องบิดอะไรได้แบบเวลาแบบ
บิดเอ้ยสาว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 ปิ๊บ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 อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยครับ อ่าใช่
ส่องไฟเรียกส่องไฟเรียก
อ่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อ่าแล้วกุญกุญแจมันก็โบราณมาก
แป๊บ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  ฮะกุญแจคือตรง
กุญแจเป็นอย่างนี้
นี่คือ นี่คือกุญแจสตาร์ทเหรอฮะ
ใช่ครับกุญแจ
อุ้ย
เฮ้ย เหมือนสายเสียบ
โอ้
เป็นสลักอ่า
หูฟังเลยอ่ะ
พี่กิกถามจริงเลยนะเคยทำกุญแจอะไรอย่างเงี้ยหายบ้างไหมอยาก
ครับ เค
<laughs>
รู้
ยนะเคยนะ
เออเออ
ทำยังไงอ่ะ
แต่แต่เราก็ซื้ออะไรไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อมีมี spare
ใช่ยังมี
มันยังหาซื้อ
อยู่
spare อยู่ยังมีครับยังมี
ได้ใช่ไหมพี่
พูด
โอเค
เดี๋ยว
ใช่
คุณเป็นคนยังไงเนี่ย คุณมาบ้านคุณโยนอะไรเขาทิ้งเลยเหรอ
เพิ่มภารกิจ
โอ้
ให้
โอ้โห
โห
คุณกิกยังไงอะ
ไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะหาได้แต่ละชิ้น
ครับ
โอ้ย
เออ
โอ้ก็คือแค่เสียบปุ๊บก็สตาร์ทได้เลย
เสียบปุ๊บมันก็เนี่ยไฟก็ติด
อุ้ยติดละ
อ่า
เจ๋งว่ะ
คันนี้มีคนมาขอจีบจีบซื้อบ้างไหม
ครับ
อืม
อยากได้
คันนี้ก็นะตอนนี้เขาก็ซื้อขายกันอยู่นะครับประมาณ ล้านปลายๆถึงสองล้าน
ล้านปลายปลายนะ อุ้ยตาย
สองมีสองอ่ะ
ครับบางคันบาง
เอาละ
สองล้านมีทอน
ขนลุกละ
บางคันก็มีสองล้าน
นิดหน่อย
ค่ะ
บางคันก็อาจจะเป็นปีเอ่อ อาร์ หกเก้า เอส ปีหก
ครับ
ค่ะ
เก้าซึ่งปีหกเก้ามันก็จะเป็นปีสุดท้าย
ครับ
ของรุ่นนี้มันก็จะพิเศษหน่อย
อืม ราคาก็มันก็สมเหตุสมผลนะกับ
อืม สมเหตุสมผลใช่ใช่
ครับผม
กับที่มาที่ไปแล้วก็
ตามกาลเวลาของมันอะไร
ครับ
การเวลาใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเห็นมาเยอะเราอาจจะไม่ใช่สายมอเตอร์ไซค์นะพี่แต่
เงี้ยครับ
ใช่
รู้สึกมันมีเสน่ห์เหลือเกินหลากหลายมาก
ถูก
ใช่ครับ
ขนาดเราดูไม่เป็นไรยังรู้สึกว่าเออมันสวยจริงๆอ่ะมันน่าเก็บสะสมมันเนาะอืม
อ่า นะไปละนี่สองคันมอเตอร์ไซค์ขอไป
ครับ
ครับ
ดูในแบบของรถยนต์คลาสสิ
รถยนต์ใช่ไหม
เออ
กบ้าง
ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สุดคลาสสิกที่มีมูลค่าและคุณค่าทางจิตใจมากมายจริง ๆ ครับ ช่วงหน้ายังมีสุดยอดรถยนต์คลาสสิกรออยู่ อดใจรอสักครู่เดียว